ผสมผสานจริงๆมันเริ่มโตแล้วนะครับข้าวโพดโดยที่มีมันเทศอยู่ด้านล่างข้างบนได้ฝักข้างล่างได้หัวครับ หัวมันนะครับในขณะที่ใส่ปุ๋ยแล้วก็ดูแลน้ำครั้งเดียวมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับมันอาจจะของสวนพี่เพ็ญนะครับ มียอดมันด้วยนะครับเป็นยอดมันสีม่วงแล้วก็ ยอดมัน สีส้มนะครับที่ผมได้ บอกบอกหลายๆท่านว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่อยากจะได้หัวมันนะครับก็ติดต่อพี่เพ็ญได้เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้ด้านล่างวิดีโอ นะครับสวยเลยทีเดียวนะครับมันเขียว สวัสดีกันยามเย็นๆครับผมวันนี้นะครับลูกชายเป็นพลขับ เบาๆนะลูกอ่ามี เรามาด้วยกันสามสี่คนเนี่ยครับ
ไอไอด้วย
เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์พี่นิวถามว่าจะไปดูสวนดูอะไรไหมนะครับ
ส่วนน้าเป็น
คนขับของเรานะครับ
ส่วนน้าเป็น
อ่าไปดูสวน ข้างๆนะครับว่าเขาปลูกสวยงามแล้วถึงไหนอย่างไร ครับยามเย็นๆก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ วิถีชีวิตแบบบ้านๆโอ้ นี่ เป็นแบบนี้กันเลยช้าๆลูกช้าๆอืม นี่ครับมีรถเล่นยามเย็น สบายๆสไตล์บ้านนอกเรา อากาศดีครับ โอ้ เนี่ยมาดูสวนข้าวโพดสวนมันข้างๆนะครับว่าเขา ทำอะไรยังไงสวยแล้วหรือยังนะครับเป็นสวนของพี่เพนอ้าวดับเครื่องครับ ปั๊บนี่ถึงแล้วนะครับอ่ามาดูกันสวนนี้ เด็กๆนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในนะครับ ก็ตามที่เห็นครับอันนี้เป็นข้าวโพดสวนพี่เพนนะครับแล้วก็ มีพวกมันมีพวกอ้อยปลูกหลายๆอย่างครับใช้น้ำประปาใช้ระบบน้ำหยดนะครับตอนนี้ได้ซื้อถังมาไว้ นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะทำอย่างไร ข้าวโพดกำลังสวยครับแต่มันก็ขาดน้ำเนี่ยครับตามที่เห็น มันเริ่มเหี่ยวแล้ว ภาคอีสานนี่ค่อนข้างที่จะแล้งนะครับพามาดูกัน แต่มันก็โอเคนะครับท่านก็ยังพยายามที่จะแบบ ทำเกือบจะทุกวิถีทางนะครับในการที่จะแบบดูแลรักษาให้มันได้สวยขนาดนี้ ตามที่เห็นเลยนะครับ เนี่ยครับภาคอีสานเราค่อนข้างจะแล้งครับแต่ท่านก็ยังคง ดูแลได้สวยนะครับนี่ ด้านล่างนี่เป็น มันเทศนะครับข้างบนนี่เป็นข้าวโพด สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ฝั่งด้านนี้ครับ ก็ถามท่านอยู่นะครับว่าจะปลูกทั้งหมดเลยหรือเปล่าท่านก็บอกว่าปลูกทั้งหมดไม่ได้ครับเพราะว่ามันไม่มีน้ำ นะครับตามที่เห็น มันเทศล็อกสองล็อกอยู่ด้านล่าง เห็นไหมครับ มันแห้งไปหมดเลยมองไปที่นาข้างๆครับเขาก็ไม่มีอะไร นะครับส่วนฝั่งด้านนี้ครับนี่ตรงนี้เขาก็จะ ทำอ้อยแล้วก็ตัดอ้อยนะครับพอเผาอะไรเสร็จหมดมันก็เป็นประมาณนี้ครับแห้งแล้งไปหมดไม่มีอะไรเลย นะครับโซนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเกษตรเชิงเดี่ยวครับถ้าไม่ไร่อ้อยไร่มันก็จะเป็นยางประมาณนั้นแหละนะครับแต่ตรงนี้ พื้นที่เล็กน้อยครับไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อน <laughs> แต่ว่าเป็นพื้นที่เล็กน้อยในการที่จะทำเกษตรแบบผสมผสานนะครับ ก็เป็นคนหัวใจเดียวกันครับวันนี้ผมก็เลยพาทุกคนได้มาติดตามดูหลังจากที่วันนั้นได้มาดูในเรื่องของเนี่ยครับปลูกแบบผสมผสานจริงๆมันเริ่มโตแล้วนะครับข้าวโพดโดยที่มีมันเทศอยู่ด้านล่าง ข้างบนได้ฝักข้างล่างได้หัวครับ หัวมันนะครับในขณะที่ใส่ปุ๋ยแล้วก็ดูแลน้ำครั้งเดียวมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับมันอาจจะไม่สวยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าอย่างน้อยแล้วนั้นมันก็จะมีผลผลิตที่หลากหลาย นะครับแล้วก็จะมี กินในการที่จะ อยู่ได้นะครับนี่ครับถ้าเกิดว่าวิกฤตของโลกเป็นอะไรยังไงก็แล้วแต่แต่ที่แน่ๆตรงนี้ก็จะมีอาหารกินนะครับนี่ครับ ข้าวโพด โอเคนะครับเย็นนี้ก็พาทุกคนได้มาติดตามดูนะครับถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ สำหรับข้าวโพด แล้วก็มันเทศนะครับที่ปลูกแบบผสมผสาน ของสวนพี่เพ็ญนะครับ มียอดมันด้วยนะครับเป็นยอดมันสีม่วงแล้วก็ ยอดมัน สีส้มนะครับที่ผมได้ บอกบอกหลายๆท่านว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่อยากจะได้หัวมันนะครับก็ติดต่อพี่เพ็ญได้เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้ด้านล่างวิดีโอ นะครับสวยเลยทีเดียวนะครับมันเขียวแต่ว่ามันก็ยังขาดน้ำนะครับ นะครับโอเคสวัสดีทุกๆคนครับผมสวัสดีครับนี่นะครับผสมผสานตัวจริงของจริง